بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا عارفين اللهم اجعلنا مؤمنين اللهم بارك علمنا اللهم زدنا علوما نافعة اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين หนังสือทางนำไปสู่อัลลอฮ์จากหลักวิชาจิตวิทยาของอิสลาม หน้าที่ 85 นะ เราจบไปแล้วเรื่องมากอมฟานะต่อไปเราจะขึ้นมากอมบากอนะ มากอมฟานะนี่ก็คือการหลุดพ้นนะถ้าแปลตามตัวนะ การหลุดพ้นจากทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเหลือแต่อัลลอฮ์อย่างเดียว ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเหลืออยู่นะในความรู้สึกในเด้านะในตาใจนั้น มีแต่อัลลอฮ์อย่างเดียวใจของเราไม่นึกถึงอย่างอื่น ใจของเราไม่หันเหไปยังสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นั่นคือฟานะนะ ฟานะนั้นอย่างที่เราผ่านมาแล้วฟานะไปทีละขั้นฟานะอัฟอาล นะฟานะการกระทำของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้สูญสลายไปเหลือแต่การกระทำของอัลลอฮ์ หรือจะพูดอีกอย่างนึงคือให้การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหายไปในการกระทำของอัลลอฮ์ นะฟานะ นั้นฟานะอัฟอาลฟานะซิฟัตนะฟานะซิฟัตก็คือ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นคุณลักษณะของทุกสิ่งเลย ในบรรดามัคโลกนี้นะ ไม่มีหรอกที่มันเป็นซิฟัตที่แท้จริงของสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นนอกจากซิฟัตของอัลลอฮ์หรอกที่เป็นสิ่งที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นฟานะบรรดาซิฟัตของทุกสิ่งทุกอย่างไปไหนซิฟัตของอัลลอฮ์นะสรุปก็คือเหลือแต่ซิฟัตของอัลลอฮ์เท่านั้น เหลือแต่อัฟอานเหลือแต่ซิฟัตฟานะอัสมาฟานะอัสมาบรรดาพระนามทั้งหมดนะ ถ้าจะพูดเหมือนในหนังสือเล่มนี้คือบรรดานามทั้งหมดนั้นนะ บ่งชี้ไปยังเจ้าของนามที่แท้จริงก็คืออัลลอฮ์นะ เพราะฉะนั้นนะการไม่เอานามของพระองค์มาไว้กับที่สิ่งใดๆนะให้พระนามอันนั้นนะอยู่ที่พระองค์อย่างเดียวนะ สูญสลายนามทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่สิ่งอื่นนั้น อันนั้น เหลือเฉพาะนามของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนั่น ฟานะ อัสมา ฟานะซัต ฟานะซาตก็คือ นะ สิ่งที่เมายุดทั้งหมดนั้นนะไม่มีหรอกสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เมายุดฮากีกีที่เป็นสิ่งที่เมายุดที่แท้จริง นะสิ่งที่เมายุดฮากีกีนั้นนะ เมายุดซาตีเมายุดฮากีกีนั้นก็คือ ซาตของเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมายุดนะสิ่งที่มีอย่างแท้จริง การมีอย่างแท้จริงก็คือเป็นการมี นะโดยที่นะ เป็นการมีที่แท้จริงไม่ได้เป็นการมีอย่างที่ อัลลอฮ์ให้มี นะเหมือนเราเนี่ยเป็นเมายุดอิดอฟี มีอยู่เพราะอัลลอฮ์ให้มี นะเมายุดฮากีกีนั้นก็คือ มีอยู่ด้วยพระองค์เองนะเพราะฉะนั้นบรรดาการมี ที่ไม่แท้จริงทั้งหมดนี้ก็สลายไปในการมีที่แท้จริง นะนั่นก็เรียกเมายุดซาตเพราะฉะนั้นมีแต่ซาตอัลลอฮ์หรอกไม่มีหรอกสิ่งอื่นที่เมายุดนอกจากซาตของอัลลอฮ์ นั่นแหละนั่นคือมากอมฟานะ เพราะฉะนั้นถามว่าในมากอมฟานะทั้งสี่มากอมนั้นเราจะได้หมดไหม แค่เราได้มากอมอัฟอานฟานะนะอัฟอานนั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์เหลือเฟือแล้วนะ เพราะฉะนั้น นะการฟานะนั้นก็ฟานะไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างนะในความรู้สึกของเรานั้นอันนี้มันจะได้มาด้วยการ เพ่งจิตด้วยการฝึกจิตนะการมุชาดะห์มุรอกอบะห์นะ ต่อไปเราจะขึ้นมากอมบากอนะ มากอมบากอมีอยู่สองอย่างคือนะชูดุนกัสรอฟิลวะฮดะห์ ชูดุนกัสรอฟิลวะฮดะห์ความหมายก็คือเพ่งเล็งต่อโลกไปหาสิ่งที่ให้มันเป็นมา เพ่งเล็งต่อโลกไปหาสิ่งที่ให้มันเป็นมานะ ก็คืออัลลอฮ์นะแสดงว่าเพ่งเล็งต่อโลกไปหาอัลลอฮ์ เนี่ยอัลลอฮ์ วิธีการก็คือเมื่อสรรพสิ่งของโลกหรือบรรดามโนภาพของโลกทั้งหลายซึ่งมันได้แวบเข้ามาในจิตของท่านโดยผ่านทางปัจจัยโสตสัมผัสทางอวัยวะของท่านทั้งห้าคือตาหูจมูกลิ้นและผิวหนัง ดังเช่นเมื่อรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสของโลกทั้งหลายหรือมโนภาพซึ่งเกิดจากความคิดของท่านภายในจิตก็ดี นะได้เกิดขึ้นภายในจิตของท่าน ขอให้ท่านเพ่งเล็งต่อสิ่งดังกล่าวซึ่งมันได้แวบเข้ามาในจิตของท่านนั้นไปสู่แหล่งที่มาของมันก็คืออัลลอฮ์นั่นเอง สรุปแล้ว ได้ความว่าเมื่อท่านเห็นโลกท่านก็เห็นอัลลอฮ์ อยู่ประกอบในจิตของท่านไปด้วย โดยจิตของท่านก็ไม่แคล้วคลาดจากโลก และจิตของท่านก็ไม่แคล้วคลาดจากอัลลอฮ์เหมือนกัน แสดงว่า อย่างที่เคยบอกว่า เราได้รับรู้โลกด้วยสัมผัสทั้งห้า สิ่งที่มันเข้ามาในตัวเราตลอดเวลาเข้ามาในใจเราตลอดเวลาก็มาจากสัมผัสทั้งห้าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะให้ภาพของสัมผัสทั้งห้าที่เข้ามานั้น มันไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เราสัมผัสสิ่งเรามาแต่มันสะท้อนกลับไปหาที่มาที่แท้จริงของมันคืออัลลอฮ์ นะ แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะมองเห็นภาพโลกพร้อมกับอัลลอฮ์ นะ แต่ขณะที่มากอมฟานะนั้นเราต้องการจะลบทุกอย่างให้เหลือแต่อัลลอฮ์ แต่มากอมบะเกาะนี่เราต้องการจะ มองเห็นมักโลกพร้อมกับอัลลอฮ์ แต่ การเห็นมักโลกนั้นเห็นด้วยสัมผัส ทว่ามันไม่เข้าไปในจิต เข้าใจไหม มันไม่เข้าไปในจิตเห็นด้วยสัมผัสแต่ทว่าไม่เข้าไปในจิต เพราะจิตของเรานั้นเห็นอัลลอฮ์นะ และที่คงยืนอยู่ในจิตของท่านก็คืออัลลอฮ์เมื่อท่านได้ซาบซึ้งอยู่โดยเพ่งเล็งผ่านทางโลก หากการเพ่งเล็งของท่านเป็นได้อย่างนี้แล้วอัลลอฮ์ก็ไม่หลุดพ้นจากจิตของท่าน ผลที่ได้คือสนิมหรือขยะของโลกซึ่งมันเข้ามาจับกรังในจิตของท่านก็ไม่อาจจะลอดเข้าไปได้เลย นะเราเห็นด้วยสัมผัสแต่มันไม่เข้าไปในหัวใจ นะหัวใจของเราเห็นแต่อัลลอฮ์ล่ะ เพราะจิตของท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยอัลลอฮ์อยู่ก่อนแล้วนั่นเองนะ สองชูดุนวะฮดะฟินกัสเราะห์ ชูดุนวะฮดะฟินกัสเราะห์ความหมายก็คือว่า เพ่งเล็งต่ออัลลอฮ์ไปสู่โลกนะ ความหมายก็คือเพ่งเล็งต่ออัลลอฮ์ไปหาร่องรอยซึ่งอัลลอฮ์ได้ ซึ่งอัลลอฮ์ให้เป็นไปก็คือโลก เพื่อท่านจะเอามันมาบริหาร ทำประโยชน์แก่ตัวท่าน พร้อมทั้งจิตใจของท่านก็จับตรึงอยู่แต่อัลลอฮ์นะ วิธีการก็คือเมื่อจิตของท่านเพ่งเล็งต่ออัลลอฮ์จน จะเพ้อมัวเมาอยู่แต่พระองค์แล้วก็ให้จิตของท่าน เพ่งเล็งทันทีว่าอัลลอฮ์นั้นไม่ได้อยู่เฉยๆ เพราะอัลลอฮ์ได้ให้โลกเป็นไปเพราะฉะนั้น จิตของท่านก็จะได้ลงมาบริหารต่อโลกพร้อมกับอัลลอฮ์ พร้อมกับมีอัลลอฮ์จับซึ้งในจิตของท่านพร้อมกันไปด้วย อันนี้ก็มองย้อนกลับ ใช่ไหมล่ะ มองย้อนกลับ เมื่อกี้นั้น ชูดุนกัสรอฟินวะฮดะ ชูดุนกัสรอฟินวะฮดะก็คือกัสรอในที่นี้ก็คือถ้าเอาตามหนังสือนี้แล้วนะ กัสรอในที่นี้ก็คือมัคโลกทั้งหมดทั้งหลายซึ่งมันมีเยอะ เขาเรียกกัสรอ มาก นะกัสรอเรารับรู้มัคโลกนั้นด้วยสัมผัสทั้งห้า ในขณะที่อัลลอฮ์นั้นมีหนึ่ง นะ ก็คืออัลลอฮ์ องค์เดียวคือวะฮดะห์ นะ เพราะฉะนั้นมองโลกทั้งหมดนั้นเห็น ในขณะที่ใจของเรานั้น พอเข้ามาปุ๊บรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เรานั้นเห็นไปยังอัลลอฮ์ ใจของเรานั้นเห็นอัลลอฮ์องเดียว ภาพของทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาในขณะที่เรารับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮ์ แม้แต่การรับรู้ของเราก็มาจากอัลลอฮ์ การมีอยู่ของมะโลกก็มาจากอัลลอฮ์การกระทำของมะกะโลกก็มาจากอัลลอฮ์ ใจเรามีแต่อัลลอฮ์องเดียวนะ ในขณะที่ชูดุนกัวะดะฟินกัสรอ ก็คือ เรากำลังมองทุกสรรพสิ่งอยู่ ในขณะเดียวกันเราก็เห็นอัลลอฮ์ไปด้วย เมื่อกี้นั้นเรามองทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาหาตัวเรา มองทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาหาตัวเราในขณะที่ใจเรานั้นมีแต่อัลลอฮ์ เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำทั้งหมด มาจากอัลลอฮ์องเดียว การมีของทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์องเดียวเสียงทั้งหมดที่มันมานั่นก็มาจากอัลลอฮ์ภาพทั้งหมดที่เราเห็นนั่นก็มาจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นใจเราจะเหลือแต่อัลลอฮ์แต่อันเนี้ยมองออกไป เมื่อกี้มองเข้านี่มองออก มองออกก็คือ ชูดุนวะฮดะฟินกัสรอ มองหาอัลลอฮ์ในบรรดาทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเคลื่อนไหวของสรรพสิ่ง นั่นก็ด้วยอัลลอฮ์ การเกิดขึ้นของเรื่องราวต่างๆนั่นก็ด้วยอัลลอฮ์การทำดีการทำชั่วนั่นก็ด้วยอัลลอฮ์ การที่ความคิดมันไหลเวียนอยู่ในหัวสมองนั่นก็ด้วยอัลลอฮ์การที่ความรู้สึกมันเกิดขึ้นดำเนินขึ้นในจิตใจนั่นก็ด้วยอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังดำเนินไปอันมากมายนั้น นะ เห็นว่าทั้งหมดนั้น นะ พร้อมกับอัลลอฮ์ เราหาอัลลอฮ์ เราเห็นอัลลอฮ์ นี่ตามหนังสือเล่มนี้อธิบายอย่างนี้นะ ไม่เหมือนกับหนังสือเล่มที่เราอธิบายตอนเช้า อันนี้อธิบายสำหรับคนทั่วไปอธิบายอย่างนี้ พอแยกออกไหม ระหว่างชูดุนวะดะฟินกัสรอกับชูดุนกัสรอฟินวะดะ มองหาหนึ่งในมากมองหา แล้วก็มองหามากในหนึ่ง ถ้าจะพูดยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ สมมุติว่าเราไปดูเข้าโรงหนังนะ เข้าโรงหนัง แผ่นฟิล์มนะ มันอยู่หน้าจอหน้าตัวฉายถูกไหม แผ่นฟิล์มจะเลื่อนไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยใช่ไหมตัวฉายอยู่ฝั่งนี้จออยู่ฝั่งนู้น จออยู่ฝั่งนู้นไอ้นี่แผ่นฟิล์มไอ้นี่ตัวฉายมันแสงไฟออกใช่ไหมล่ะแต่ภาพที่มันปรากฏบนจอ ภาพที่ปรากฏนั้น เกิดภาพขึ้นมากมายเลย ภาพนั้นเกิดขึ้นมากมายเป็นคนโน่นคนนี้บทบาทนั่นบทบาทนี่ ทั้งหมดนั้นผ่านไหนผ่านฟิล์ม แต่จริงๆฟิล์มนั้นมาจากไหนล่ะที่มันออกเป็นภาพแสง แสงนั้นมีหรือยังผู้ชายผู้หญิง หรือว่ารถหรืออะไรทั้งหลายที่ปรากฏบนจอ ไม่มี มาจากแสงนั่นแหละตัวเดียว แต่ภาพนั้นปรากฏมากมายเลย ใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้เราเป็นคนนั่งดู เราดูกำลังดูภาพ ดูภาพนั้นมีมากมาย กัสรอ แต่ขณะเดียวกันเรารู้ว่าต้นตอมันมาจากแสงเครื่องฉายเครื่องเดียว มาจากเครื่องฉายเครื่องเดียวเพราะฉะนั้นเครื่องฉายนี่หนึ่ง เราเห็นภาพนั้นในขณะเดียวกันเรามองเห็นวะดะนี้ เราดูกัสรอในจอ ขณะเดียวกันเราก็เห็น ฉากนี้ไอ้ภาพนี้ไอ้ไฟที่มันฉายเข้ามาเนี่ย นึกออกไหม เห็นจอเห็นกัสรอก็คือเห็นโลกนี่แหละ แต่โลกนั้นมันเกิดขึ้นอยู่ภายใต้ผู้บริหารเพียงคนเดียว หรือถ้าเราเปรียบเทียบกับฉายหนังไอ้เครื่องฉายหนังอ่ะไอ้ตัวจอไอ้ตัวฉายแหล่งกำเนิดแสงมันอ่ะ อันเดียวหรอกแต่ภาพนั้นเยอะแยะเลยมากมายเกิดบนจอเคลื่อนไหวดำเนินไป ก็เหมือนกับโลกนี้ที่เป็นอยู่ตอนนี้แหละ ทุกอย่างกำลังดำเนินไปนี่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงละคร ผู้ที่ทำให้ทุกอย่างเคลื่อนไป การที่เรารู้ว่ามันเคลื่อนเพราะอะไรเพราะเราเห็นนั่นคือด้วยสัมผัสของเราการที่เรารู้ว่าทุกอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้คนนั้นเสียงเพราะคนนั้นเสียงไม่เพราะคนนั้นพูดหยาบคนนั้นพูดดีนั่นก็คือการดำเนินไปด้วยการ ทำให้มันเกิดขึ้นและเราก็รับรู้ด้วยสัมผัส ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยกำลังสัมผัสมันด้วยกับสัมผัสทั้งห้าของเราซึ่งมันดำเนินไปรอบๆตัวเราในขณะที่ตัวเราก็เป็นหนึ่งในนั้น เราเนี่ยเข้าใจว่าเรากำลังดูละครแต่จริงไม่ใช่เรากำลังแสดง นึกออกไหม เราเนี่ยกำลังเข้าใจว่าเรากำลังดูละครอยู่เราเนี่ยเป็นตัวแสดงจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่เป็นตัวละครแต่เรามักจะลืม ว่าเราเนี่ยเป็นตัวละคร เพราะเรารู้สึกว่าตัวเราเป็นตัวเรา นั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแค่สัมผัสทั้งห้าที่มันกำลังดำเนินไป ความรู้สึกนึกคิดวิญญาณ ความสาความอะไรในจิตใจอะไรทั้งหมด มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทุกอย่างนั้น มันก็มาจากแหล่งเดียวกันนั่นแหละ แหล่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเรามองในกัสรอเราเห็นวะดะเรามองสิ่งที่ปรากฏอยู่บนจอหนังแต่โน่นเราเห็นเครื่องฉายหนังนู่น นั่นคือชูดุน วะดะฟินกัสรอ เห็นสิ่งต่างๆมากมายแต่ว่าเราเห็นวะดะ เห็นวะดะ ชูดุนวาดาฟินกัสรอ นั่นเมื่อกี้เรานั่งหันหน้าไปหาจอ แต่ทีนี้คราวนี้เรานั่งหันหลังให้จอ เราหันหน้าเข้าไปหา เครื่องฉาย ทีนี้ในเครื่องฉายนั้น มันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไร ไม่มีภาพไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราดู ในนั้นแหละ เรารับรู้ว่ามันมีภาพตรงนั้นออกมาเยอะแยะมากมายอยู่ข้างหลังเรา เป็นการมองในมุมกลับในด้านตรงข้าม นั่นแหละชูดุนกัสรอฟินวะฮดะห์ เข้าใจไหม พอจะเข้าใจไหมชูดุนกัสรอฟินวะฮดะห์ เมื่อกี้ชูดุนวะฮดะห์ฟินกัสรอหันหลังให้เครื่องฉายหันหน้าเข้าหาจอ พอชูดุน กัสรอฟินวะฮดะห์ก็คือหันหลังให้จอหันหน้าก็เครื่องฉาย ดูเครื่องฉายแต่โน่นนะเห็นภาพในจอน่ะ เห็นด้วยตาหลังนะ <laughs> นี่คือภาพตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นว่าเป็นการมองกันในมุมกลับไปกลับมานี่อธิบายตามหนังสือเล่มนี้นะ แต่ถ้าอธิบายตามหนังสือเล่มตอนเช้านั่นก็อีกอย่างหนึ่งนะ อธิบายไปแล้วนะ ชูดุนวะฮดะฟินกัสรอก็คือ มองวะฮดะให้เห็นในอายะตุนซาบิตะห์ เอาอายะตุนซาบิตะห์เป็นกระจกเพื่อจะสะท้อนให้เห็นภาพวะฮดะห์ในกระจก นั่นชูดุนวะฮดะฟินกัสรอ แต่ถ้าชูดุนกัสรอฟินวะฮดะห์ก็คือเอาวะฮดะห์นั้นเป็นกระจก แล้วมองภาพสะท้อนให้เห็นในกระจกนั้นก็คือ วาฮิดียะห์ เป็นกระจกสองบานที่สะท้อนกันไปมา เห็นกันไปกันมาตลอด นั่นแหละเหมือนที่หน้าย่อหน้าสุดท้ายก็บอกมากอมบาเกาะนะ จากชูดุนกัสรอฟินวะฮดะห์และชูดุน วะฮดะห์ฟินกัสรอนั้นควบกันทั้งสองอย่างนี้แหละเป็นอามานที่ท่านจะต้องใช้ในทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ลืมอัลลอฮ์ก็คือการที่จิตของเรานี่อยู่ระหว่างกระจกสองบานนั่นแหละ กระจกสองบานที่ สะท้อนกันไปมาตลอดนั้นเราก็จะไม่ลืมอัลลอฮ์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของเราผินหลังให้ออกหันเหออกไม่ได้อยู่ระหว่าง ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งระหว่างกระจกสองบานนี้เราก็ลืมอัลลอฮ์ นะ เพราะฉะนั้นสังเกตดูแลว่าเราเนี่ย เราลืมอัลลอฮ์บ่อยแค่ไหนเมื่อเราอยู่ในสภาวะตรงนั้นบ่อยแค่ไหน การที่เราจะอยู่ในสภาวะตรงนั้นได้ตลอดเวลาเนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่มันมาหล่อเลี้ยง ก็คืออามานซิกเกตของเรานั่นแหละ นะ และจากวิธีแรกเพียงอย่างเดียวคือชูดุนกัสรอฟินวะฮดะห์นั้น ชูดุนกัสรอฟินวะฮดะห์นั้น ให้ท่านเตรียมไว้เพื่อใช้มันในเวลาที่ สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านก็คือเมื่อท่านใกล้จะตาย โดยท่านเพ้อเมาอยู่แต่อัลลอฮ์เพียงอย่างเดียวไม่ต้องลงมาบริหารต่อโลก ท่านก็จะตายอย่างมีสุขคือเจ็บอย่างสบายตายอย่างอร่อย ต่อไปอีกไม่นานผมจะกล่าวถึงวิธีเตรียมตัวตายให้ท่านได้ทราบอินชาอัลลอฮ์ เอาเท่านั้นก่อน อันนี้เนื้อหามันหนักเอาสักนิดหนึ่งพอ ข้อควรทราบจากหลักวิชานี้ นี่ก็ไม่มากแล้วเดี๋ยวก็จะจบแล้ว ตัวหนังสือของครูลีชยานี่ไม่มากแล้ว ก็จะเป็นส่วนของ
ไม่มีอะไรเป็นตัวฉัน มีแต่ความว่างเปล่า
อะไรนะส่วนของหนังสือที่คนเขียนนี่ก็มาเขียนเป็นบทบรรยายธรรมเพิ่มเติมข้างหลังนะ หนังสือของครูชยานี่จบแค่หน้าเท่าไหร่106 107มันมีการอิยาดะห์การมอบอามันเดี๋ยวเราเข้าไปขออิยาดะห์จากคนเขียนหนังสือกัน แกอยู่ที่ยะรังอินชาอัลลอฮ์ นี่หน้า80คราวหน้า87นะเหลือกี่หน้านะไม่มากแล้วจะจบแล้วไปถ่ายเล่มนั้นพลางนะ วัลลอฮุอาลัม